ที่ปิดตายเนี่ยมันจะมีทางออกอยู่เสมอครับ
แค่สั่งสอนนะเอมี่ อย่าให้ถึงตาย
ค่ะ นาย
ยูซ่า
คิงโคร คิงโคร แล้วอย่าหาว่ารังแกผู้หญิงก็แล้วกัน
เชื่อผมเถอะว่าทุกห้องที่ปิดตายเนี่ยมันจะมีทางออก
ฉากบู๊แบบจัดหนักในพยัคฆ์ร้ายสายสลับนะครับของพระเอกนางเอกเรามีมาให้เห็นกันแน่นอนครับ แต่นอกจากฉากบู๊แล้วเนี่ย อี พี เจ็ด นี้นะฮะเรายังจะได้เห็นซีนสุดโรแมนติกริมทะเล เมื่อเคนรู้ว่าความจริงพิงค์นะฮะคู่หมั้นของตนเนี่ยเป็นสายลับ จึงเกิดความรู้สึกสับสนขึ้นมาแล้วก็สงสัยนะครับในความสัมพันธ์ เคนจึงหลบไปทบทวนเรื่องราวเพียงลำพังครับทำให้พิงค์ต้องตามไปง้อ จนกลายเป็นฉากซึ้งๆหวานๆชวนจิ้นเลยแหละครับ